ในยุคปัจจุบันเศรษฐศาสตร์ สังคม การเมืองการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศ หากใครสนใจที่จะเข้ามาบริหารประเทศ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่สนใจนะครับ
ค่ะสำหรับทุกคนที่สนใจในสาขารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ และกระบวนการบริหารของกิจกรรมสาธารณะค่ะ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะค่ะ
ค่ะ ส่วนอาชีพที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ศึกษาสาขานี้นะคะ คือ เจ้าหน้าที่ทางปกครอง ตำรวจ ปลัดอำเภอ หรือจะทำงานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐวิสาหกิจค่ะ
หลักสูตรใช้เวลาเรียน 4 ปี หากใครสนใจเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ให้เลือกหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต และหากใครมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่
พัฒนาประชาธิปไตย รับใช้ชุมชน บนพื้นฐานวิชาการ ประสานด้วยคุณธรรม